เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วอะ เย่ ได้แล้ว เยี่ยมมาก เอาเสียงเกมมาก่อน เสียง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 อยู่ไหน ผมจะหลุดเปล่าวะ เสียงเกมผมหายอะ What ยังไงอะ ปรับแต่งหน้าเกมนะ ปุ่มจำปุ่มไม่ได้แล้วเหมือนกันเนี่ย ปุ่มอะไรยังไงลืมหมดแล้ว อันนี้มันนั่งอยู่นี่ว่ะตีไงวะ กดสเปซ เฮ้ย เสียงเกมมันหายอะ อ้าวมีเซตอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงเกมมันหายล่ะ เอาอยู่นี่ อ๋อ โอเค มันเหมือนโดดสองจังหวะได้ป่าวะผมจำไม่ได้เหมือนกัน มันจะลงคล้ายๆเมเปิลนะ เพราะเกมนี้มานานละ ขอโดดขึ้นนี้ก่อน ปึ๊บ นี่นี่นี่ อ่าลงแหมจำได้รู้ทาง โอ๊ย ผ่านไปก่อนดีกว่า โอเคนะ เอาแล้วตะกี้คืออะไร อ๋อ เป็นการซ้อมว่างั้น ซ้อมอะไรประมาณนั้น มี quest อยู่ ผมจำผมไม่ได้เหมือนกัน quest ปุ่มไหนวะ รายการ quest อ๋อ โอเค อันนี้มันเป็น quest กิจกรรมละมั้ง มันอยู่ดีขึ้นมาเฉย เสียงเกมจะดังไหมผมเป็นคนประเภทที่ว่า side quest เราจะเก็บให้หมดนะฮะ คือว่างไง นั่งคอมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเบเป็นตัว Open Beta เลยครับ อืม เริ่มใหม่ ของขวัญสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น อ่าฮะ คือจอมันไม่เต็มนะครับ มันก็จะเป็นปกตินะ เดี๋ยวผมเซตจอก่อน อาจจะได้ที่กว้างกว่านี้หน่อย ดูเหมือนมันขาดขาดไปหน่อยนะฮะ แปลกใจมากว่ามันเราไม่สามารถที่จะ จับจอทั้งเกมได้เต็มๆนะ ผมก็ข้องใจนะครับ โอเค มันเป็นถุง อ๋อ อ่าฮะ ใส่ไม่ได้โอเค อ่า ไปไหนก่อน เซิร์ฟอะไรเอ่ยอยู่หนึ่งครับอยู่หนึ่ง ชื่อก็ หน้าตามชื่อช่องผมเลย กำลังทำ ไปไหน งงเหมือนกันนะเนี่ย กดที่นี่ปะ อ๋อนี่นี่นี่ ทำไมมารับได้หลายรอบวะเฮ้ย ใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่บั๊กนะฮะ <coughs> ตอนเด็กๆโหคนเยอะมากเนี่ย เสียงเกมดังไปป่ะ ปึ๊บกด คิว รายการวันนี้ อะไร อ๋อ ชึบ ไปหาขวดน้ำเล็ก ด้านล่าง อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ แถวนี้แล้วมั้ง ออกไปนั่นคงไม่ใช่แล้วล่ะ ผมเองผมก็มึนๆนะเราจะไปหาที่ไหนที่มันโล่งๆได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมหมดแล้วอะ ปิดเสียงเกมก่อนได้ไหม เดี๋ยวนะ โอเค นานนานมากแล้วครับ เขาทำอะไรวะ หรือเราต้องไปทางนู้นก่อนหรือเปล่า ไปก่อนดีกว่า ลืมหมดแล้วครับ ทุกอย่างลืมหมดแล้ว มันมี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 ตัวอะไรวิ่งมาดำๆ ปึ๊บ ต้องไปหาเซิร์ฟโล่งๆกันละนะ ไม่งั้นผมว่าเราคงจะต้องไปแยกกับคนอื่นนะครับ ลองย้ายเซิร์ฟดูก่อน ไปหาที่โล่งๆก่อนก็รู้ว่าเราคนเยอะแน่นอน แต่เราอยากจะ เอ่อโดดเดี่ยวนะครับ ไม่ไม่ไปยุ่งกับใครนะ channel หนึ่งหกสิบช่างแม่งเราก็จะไปเล่นเดี่ยวคนเดียวนี่แหละ เราจะก็หลุดว่าแล้ว ชิบหายไม่น่าออกเลย ไม่ผมลืมวะใครแหละ quest แรกผมก็งงเลยเอ๊ะทำอะไร เวรกรรมอ่ะแป๊บหนึ่งนะ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ ประมาณสี่สิบนาทีไม่ได้เล่นไปแป๊บเดียวนะครับ เขาไม่ได้เรียบร้อยเตะบอลต่อเดียวใจเย็น อีกรอบนึง อาจจะได้ก็ได้ ให้ไปไหนวะ quest แรกไม่ผมหาผมหาไม่เจอ หรือผมพลาดอะไรไปตรงไหนหรือเปล่าหรือคนมาเยอะผมเลยไม่เห็นอะไรเลย นั่นน่ะสิ ผมก็สงสัย อ่าฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังหาวิธีเก็บของอยู่ โลอัพจะมาอะไรตอนนี้ล่ะขอโทษ มันเก็บของปุ่มไหนวะ อ้าวอ้าวเอาตีเอาตีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  จะถามนอกเรื่องไงครับใช้เน็ตเท่าไหร่ถึงจะ stream มันลื่นๆได้โอ้โหต้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ร้อย ให้ผมจำไม่ได้ว่าพวก quest ทำอะไร ไม่ลืมได้ เดี๋ยวนะ เก็บของกด control โล ใช่ปะ เดี๋ยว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 สัตว์เลี้ยงไม่ใช้นะครับเราเทพพอ มันเก็บไม่ได้นะ กด control แล้วมันเก็บไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันบั๊กนะครับ โอ้ย หรือเพราะคนอื่นมาตีหรือเปล่า ไปตีข้างบนก็ได้ มันจะเป็นปัญหาสมัยก่อนนะฮะว่าเราจะ โดนคนอื่นแย่งตลอดนะครับ เอาเวรกรรม อะไรอ๋อโอเค แน่มาอีก เดี๋ยวนะ ยังเอ้ายัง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 อีก มันจะจบไหมวันนี้เออ ตอนนี้บอกเขาให้บอกไม่ให้มาหาคนน้ำขวดเล็กแล้วมันอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ปะ อ๋อตะกี้ไม่เห็นเพราะว่าคนเยอะปะโท นี่อยู่นี่เจอแล้ว ไอ้ผมก็งงแต่แรกเอาโง่ที่หายเลยคนภาคโอ้ตายตายตาย เอากินเองซะงั้น <coughs> เราก็ติดอยู่นี้ตั้งนานนะครับ กดปุ่ม S อัพสแตท เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ เอ ซอฟ ไม่ใช่ครับ เฮ้ยถาม <laughs> ถามคนเคยเล่นทางหน่อยอัพอะไรก่อน ลงลืมไปหมดแล้ว ลบได้ปะ เอ้าเวรกรรมเพิ่มไปแล้วอ่ะ อันนี้อะไร มันต้องเป็นตีปกติถูกปะ M attack B attack อันนี้อะไรอยู่เนี่ย พอมีใครทราบไหมฮะที่แบบเซียนเคยเล่นมาผมก็ลืมไปหมดแล้ว คืน คืนคืนวิชาไปหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน มี skill ให้อัพด้วยนี่ป่ะ skill skill เดี๋ยวนะปุ่มไหนวะ ช่างมันนะเราอัพไปก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะเราตีปกติถูกไหม นะฮะ โอเค ชึบนะฮะ อัพ พลังไปก่อนเลยคือสเต็งใช่ไหมฮะ อัพขั้นหนึ่งชึบชึบ ได้ของอันนี้ก็ยังเป็นช่วงต้นเขาสอนใช้ของอยู่นะฮะ อืม อืมไม่ใช่ quest หมดแล้วเหรอ อ๋อให้กินยา เสียงก็ดังกินดังกึบกึบกึบนะครับมีวันนินจาสติล้วนเลยอืมไอ้ พี เอ ที เค กับ M กับ เอ็ม ที เค นี่คืออะไร มันเป็นตีพิเศษป่ะ Special Attack ผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เคยเล่นนิดๆหน่อยลืมไม่หมดแล้วครับ ไปไหน อ๋อด้านล่างโอเคเพราะ เอ บี ซี ค่อยๆทยอยโผล่มานะฮะ กด M จะตีข่อย <laughs> น่ารักจัง เขาบอกสติล้วนเลยโอเค เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด โอ๊ย มามาเปิดใหม่ใช่ โอ้ย มันไม่เก็บให้เลยเว้ย แต่เวลขึ้นเร็วนะอันนี้ ผมเวลเท่าไหร่แล้ววะ พลังยุทธนี่ใช่ไหมเวลห้าแล้วนี่ เดี๋ยวนะ อยู่สูงสูงสักตรงหนึ่งอะ หาก่อน นี่หรือเปล่า ไม่ใช่นี่นี่ สูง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  สูงสูงสักที่หนึ่งนะข้างบนมั้งขึ้นไปก่อน มันไม่เก็บของ เอาจริง เก็บไหม ไม่เก็บ นะครับ มันอะไรของมันมาเนี่ย ต้องเก็บเอง ไอ้พี่น้องนี่มันคืออะไรมันสัตว์เลี้ยงใช่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก หาก่อน มีป่ะ อืม เฮ้ย ทำไมมันนัวกันดีจังนั่นสิ เอ่อเดี๋ยวนะครับเริ่มงงแล้วตอนนี้ คือบางทีพอ quest มันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่า ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแบบ พอมันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยบางทีเราอาจจะสับสนนะฮะเราอาจจะงงได้นะหรือเป็นเพราะหรือเป็นผมคนเดียวหรือเปล่า ผมเป็นไปเองหรือเปล่า นั่นน่ะสิ สงสัยเป็นที่ผมคนเดียวนะฮะ โอ้ย อ้าวได้ชุดอะไรก็ไม่รู้ นัวดีนะฮะ มันก็โอเคนะมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องหลุดอะไร ตอนนี้เขาให้หาอะไรอ่ะ งงกับ quest มาก ช่วยช่วยกันเล่นได้นะครับ เราก็ไปแย่งเขานะครับเออ เกรียนจริงๆของเต็มเลยอ่ะ มีอะไรมาลงไว้ก่อนดีกว่า โอ๊ย ตีอีกแล้ว อืมมันเป็นเก็บ เหมือนเก็บอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพบได้อะไรนะ ไปไหนครับเนี่ย แล้วเราไปไหนอ่ะ ทำไมผมนึกไม่ออก หรือเราทำอะไรผิดต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง สวัสดีเมลอนด้วยนะฮะเมลอนเล่นนะ ฟื้นพลัง เฮ้ยมีชื่อโนเทลด้วยฮะ ไม่ธรรมดานะ อ๋อยังไม่มีทีม ดีมากยังไม่มีทีมนั่นก่อนถ้ายังไม่มีทีมก็มานี่ก่อนดีนะ โอ้ยเราไปไหนครับเนี่ยมีใครรู้ไหมไม่ผมลืมไปหมดแล้ว งงงงกับ quest มาก ตีจนเวลหกแล้วเนี่ยตอนนี้ จะปีกวิเวกมากคน เออตรงว่าขาอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อัพรอบหนึ่งนะฮะ กดปุ่มชิป อ๋อเหรอ อ๋อ เป็นของใหม่ น่าจะมาทีหลังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อืม ก็โดดอ๋อเหรอ อืม อ๋อผมเองคุณปั๊ปปี้สวัสดีครับ กลับไปหาแม่โอเค เฮ้ยอย่างนี้แล้วแปลงร่างมันก็ใช้ได้ตลอดหรือเปล่าหรือว่ามันมี ข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไร อันนี้ผมมาทีหลังระบบนี้นะฮะตอนผมเลิกไปอันนี้ไม่มา ชึบ อัพอีกแล้วโหอัพไวมากกับเวลแปดแล้วเนี่ยเล่นได้ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะฮะ เฮ้ยทำไมกด ทำไมกดไม่ได้ล่ะ ใครขวางอยู่เนี่ยอืมอืม ของมีอยู่แล้วโอเค บ่ายโมงเซิร์ฟปิดนะครับอ๋อโอเค งั้นรีบรีบให้เร็วให้เร็วของเราก็มีอยู่แล้ว ลองของนะฮะเปลี่ยนอาชีพเลเวลสิบอ๋อโอเคครับ เปลี่ยนแล้วนี่นะ ขั้นหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีเลือกฝั่งธรรมะกับอธรรมถูกปะ ใช่ไหมอันนี้ได้อะไรเพิ่มมานี่ คืออะไรอ่ะ อืมโอเค อะไรทำอะไร ลานฝึกน้ำแร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน ลานฝึกลานฝึกมั้งนู้นแล้วมั้งเข้าอีกเมืองนึงแล้วล่ะ ให้เดานะอ่าอยู่นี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 ่สนามฝึกซ้อม โหบนนี้ย้ายไป บี จี แล้วจากเพจ ไอ จี ว้าว เนี่ยกลับมาหาผู้เฒ่านะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราไลฟ์เกมนี้เรื่อยๆเลยไหมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมาไลฟ์เกมนี้กันอย่างน้อยก็อาจจะสักวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ให้เร็วให้เร็วให้เร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันนะ สามสิบแล้ว ชึบ ชึบ แพ็คอ๋อไอ้นี่มันเหมือนในโยกังกันนะที่มันไม่ใครเคยเล่นโยกังไหมที่มันจะมีแบบเป็นยาขวดใหญ่ๆแล้วก็มันมีแบบเลือดล้านหนึ่งแล้วก็กดเติมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ น้อยเท่าไหนก็เติมเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสอง โอเค เปิดแผนที่ปุ่ม ดับเบิลยู ก็เปิดแล้ว เซิร์ฟ อ๋อโอเค เราอยู่นี่ ไปทางนี้อ๋อเปลี่ยนแมปนะฮะ ปึ๊บ โอเคผมบอกเข้าใจละ อันนี้โล่งขึ้นเยอะนะครับสงสัยเพราะคนอื่นยังไม่ค่อยมากัน <laughs> อืมไม่มีอะไรนะ คือก็ยังเห็นว่ามันอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงนะฮะก็ยังไม่ อะไรมากนัก ก็ยังเห็นกันอยู่ตามปกตินะฮะ skill up จนเต็มแล้วอะ โอเคนะ เจอ เอ็น พี ซี ตามอาชีพแล้วก็ หรือเปล่า เดี๋ยว เราต้องพักก่อนละมั้งเพราะว่าเซิร์ฟกำลังจะปิดนะครับเดี๋ยวเย็นๆคงจะต้องมาเล่นอีกทีนึงนะครับ ดูจากทรงแล้ว นะก็เดี๋ยว พักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเล่นกันต่อตอนเย็นๆนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วโดนตัดออกแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันทีตอนเย็นครับ